เอาล่ะก็ตอนนี้เนี่ยช่องของเราก็มีระบบสมาชิกแล้วนะครับ ถ้าใครอยากมาเป็นชาว killer ด้วยกันนะครับผมก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากช่วยสนับสนุนช่องเนี่ยก็สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้เลยนะครับผมมากด Super Thanks ตรงนี้เลยฮะ เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้ParKilleRz เกม Minecraft นั่นเองนะครับ และตอนนี้ผมซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ในเกม Minecraft นั่นเองนะครับผม ซึ่งวันนี้เราก็จะมานำตามหน้าปกกันนั่นเองนะครับผมมาสำหรับหน้าปกแรกเลยนะฮะก็จะเป็นแบบว่า สิบ Minecraft Gaming Build Hack นะครับผม ก็คือแบบเป็น Build Hack เกี่ยวกับอุปกรณ์เล่นเกมนั่นเองฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองสร้างกันเลยดีกว่านะครับผม เดี๋ยวผมก็จะแบ่งเป็นแบบว่า สาม โซนละกันนะครับ มันจะได้มีหลายบรรยากาศนะครับผม เอาล่ะมา ก็สำหรับโซนแรกเนี่ยจะเป็นคอนกรีตสีฟ้ากับไม้ spruce นะครับผม แล้วก็โซนอย่างต่อไปจะเป็นคอนกรีตสีเหลืองนั่นเองฮะ ส่วนพื้นก็จะเป็นไม้ birch นั่นเอง และโซนอย่างที่สามนะฮะ เอาเป็นด้านนี้บ้างดีกว่า จะเป็นคอนกรีตสีเทานะ กับพื้นโอ๊กนั่นเอง โอเค ตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีอยู่อ่ะสามโซนแล้วนะครับ เริ่มจากอย่างแรกกันเลยดีกว่า เราก็จะมาสร้างเป็น gaming console นั่นเอง อย่างแรกก็จะทุบไปสองบล็อกก่อนเลยนะ แล้วก็ลงมาอีกสองบล็อกครับผม ทีนี้ก็จะเป็น snow นั่นเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ ด้านนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็มาที่ด้านหลัง เราก็จะวางเป็น dispenser ไปฮะ แล้วก็ใส่ armor stand อย่างละหนึ่งนะครับผม แล้วก็ปล่อยมาเลยนี่ประมาณนี้ ซึ่งทีนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบหัวมังกรนั่นเอง ใส่เข้าไปเลย แล้วก็จะเป็น piston เนี่ยดันเข้ามานะ ต่อไปก็ไม้ birch เลยฮะ วางล้อมรอบมานะครับผม แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเว้นไว้ก่อนนะ เพราะว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยเราจะวางเป็นอ่าบันไดนั่นเอง เพราะบันไดเนี่ยตรงนี้มันก็จะมีช่องว่างอยู่ แล้วก็วางเป็น piston กับ redstone อ่ะทีนี้เนี่ยตรงนี้มันก็จะเป็นแบบแท่งดำๆใช่ไหม เราก็จะมาเลือกดูปุ่มเลยว่าเอาสีอะไรนะครับผมอ่ะสมมติว่าเป็นสองสีนี้แล้วกัน แปะไปเลยครับนี่เป็นจอยเกมแบบสีม่วงกับสีฟ้าใช้ได้เลยใช่ไหม แล้วเราก็จะมาปิดนิดนึงนะ เป็น spruce trapdoor ปิดไปเลย แล้วก็มาที่บล็อกนี้เราก็จะทุบไปอ่ะสองบล็อกนะ แล้วก็ข้างๆเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเป็น snow หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ต่อบล็อกขึ้นมานิดนึง ตรงนี้เนี่ยเราจะวางเป็น wall นะครับผม armor stand แล้วก็ piston นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นแบบหมวกเหล็กนะ ใส่เข้าไป แล้วก็ดันฟึบนี่ให้มันมาชนนะครับผม ทีนี้ก็ทุบไปเลย ปล่อยให้มันลงมาฮะ แล้วตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบวางไม้แล้วก็ birch trapdoor เนี่ยสลับฝั่งกันฮะ ซึ่งมันก็จะเป็นการแบบดันลงมาเพื่ออุดช่องว่างนั่นเอง step แรกอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ไอ้ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องปิดขึ้นมาด้วยนะ โอเค อีกนิดนึง จะเป็นกระถางดอกไม้กับเฟิร์นนั่นเอง แล้วก็เทียนไขนิดหน่อย เอาล่ะ แล้วก็จะได้เป็นแบบโซนคอนโซลแล้วนะฮะ ก็จะมีจอยเกมแล้วก็ พี ห้า นะครับผม แล้วก็พอมีเครื่องเกมเนี่ย เราก็จะต้องมีจอเล่นเกมด้วย ทุบไปเลยครับผม ตรงนี้เนี่ยอ่าประมาณแบบสี่บล็อกแล้วกัน แล้วก็ใส่คอนกรีตสีดำเข้าไปเลยนี่ เอาให้เต็มตรงนี้เลย ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอ่าบล็อก barrier นะ เราจะแปะ banner สีดำเนี่ยเฉียงๆไว้ตรงนี้นั่นเอง เป็นแบบเหมือนมีขานะ แล้วก็ตรงนี้แปะตรงๆไปเลยครับ เอ้ยแต่ว่าจริงๆเนี่ยมันชิดไปนิดนึงนะ แต่ไม่เป็นไร ตรงข้างๆนี้เนี่ยเราจะทำเป็นแบบว่าลำโพงนะครับผม ก็วางไว้แบบนี้เลย end rod ใช่ไหม daylight wall แล้วก็ flower pot นั่นเอง โอเค ได้มาแล้วสำหรับโซนเล่นเกมโอเคโซนที่สองเนี่ยเราก็จะมาสร้างเป็นโน้ตบุ๊ก gaming นั่นเองครับผมอย่างแรกเดี๋ยวขอเป็นโต๊ะ spruce ก่อนเลย วางมาแบบนี้ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเราจะขุดไปสองนะฮะแล้วก็จะวางเป็น dispenser กับ armor stand ปล่อยมาตัวนี้เลยแล้วก็จะใส่เป็นหมวกโซ่ enchant นะซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบเหมือนคีย์บอร์ด อาร์ จี บี อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเหมือนแสงมันจะแบบไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะแต่จริงๆคือมัน enchant แล้วเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราปิดก่อนแล้วกันก็คือดันลงมามันจะได้ทึบนะฮะนี่เป็นไงทึบแล้วแต่ว่าแบบอ๋อนี่ไงมีแสงอยู่โอเคตอนแรกนึกว่าแสงหายไปแล้วเอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เนี่ยลืมวางพรมนี่หว่าก็ว่าอยู่ระดับมันแปลกๆนะถ้าตามที่ถูกต้องเนี่ยหมวกมันจะต้องนูนออกมานิดนึงเดี๋ยวขอลองใหม่สิดันลงมาแบบนี้มันจะต้องแบบเป็นหมวกขึ้นมานิดนึงอ่ะแล้วก็ใส่แผ่นเหยียบเหล็กเข้าไปนี่กลายเป็นคีย์บอร์ดแล้วฮะบอกว่า feel โน้ตบุ๊กเลยอะแล้วก็ตรงกำแพงเนี่ยเราก็จะแปะเป็น item frame ไปแล้วก็ map นั่นเองอ่านี่เห็นรูปแล้วใช่ไหมมันก็จะเป็นรูปแบบเกม Minecraft นั่นเองไหนลองแปะดูสิเฮ้ยโคตรเหมือนคุณผู้ชมคือแบบ feel โน้ตบุ๊กจะจัดเลยเนี่ยเห็นปะดูไกลๆก็ยังรู้ว่าเป็นโน้ตบุ๊กนะฮะอันนี้เขาเรียกว่าแบบเทคนิคการใช้รูปใส่ใน map นั่นเองซึ่งวิธีเนี่ยง่ายมากเลยก็แค่แบบโหลดไฟล์ map อันนี้เนี่ยเอาไปใส่ในโฟลเดอร์ save ฮะแค่นั้นก็ได้แล้วโอเคส่วนตรงนี้เนี่ยก็ตกแต่งกันนิดหน่อยฮะจะเป็นกระถางดอกไม้กระบองเพชรแล้วก็กระถางดอกไม้อีกอันนึงเนี่ยปิดด้านบนโอเคนี่จะเป็นประมาณนี้เลยส่วนอีกอันใช่ไหมเราก็ต้องมีเมาส์ไว้ดิฮะนี่มีโน้ตบุ๊กก็ต้องมีเมาส์แล้วก็โซนอย่างที่สามก็จะเป็นตู้ arcade นั่นเองเอาล่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบตู้สีแดงเลยนะอย่างแรกก็จะเป็นคอนกรีตหนึ่ง สอง สามตรงนี้ก็จะเป็น slab item frame เนี่ยแปะไว้ตรงนี้เลยพร้อมกับ map แบบ custom นะนี่อันนี้ก็จะเป็นแพ็กแมนนั่นเองใส่ไปเลยโอ้โหเหมือนจ้าดอะดูดินึกว่ามีแพ็กแมนในเกม Minecraft แล้วนะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะแปะเป็นปุ่มไปพรมสีแดงด้านบนแล้วก็ข้างๆเนี่ยแปะเป็นป้ายไปก่อนเลยพอแปะแบบนี้ต่อไปก็จะเป็น item frame นั่นเองใส่เข้าไปฮะโอเคส่วนด้านหน้าเนี่ยแปะเป็นป้ายแมงโกรฟแทนแล้วก็พิมพ์คำอะไรก็ได้อย่างเช่นเติมเหรียญเข้ามาอ่านี่ไงประมาณนี้เลยแต่ว่าเนื่องจาก shader เนี่ยมันทำให้มองไม่เห็นใช่ไหมเดี๋ยวเติมแสงซะหน่อยหมึกเรืองแสงปุ๊บนี่อ่ะกับสีนะฮะก็จะได้มาแล้วให้เติมนะครับผมเราจะเอาโล่เนี่ยลงกับแบนเนอร์สีดำนะซึ่งถามว่าทำไมใส่เข้าไปตรงนี้เลยนี่หมุนนิดนึงเอ้ยเดี๋ยวๆไม่ใช่หมุนตรงรูปนะแล้วก็จะได้เป็นแบบช่องสำหรับหยอดเหรียญนั่นเองเออจริงๆไอ้คำนี้เนี่ยควรจะเป็นบรรทัดด้านบนมากกว่าผมผิดไปนิดนึงฮะแต่ไม่เป็นไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันและเราก็จะได้เป็นโซน gaming นั่นเองฮะมีทั้งสามแบบเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับหน้าปกอย่างต่อไปเนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะไม่มีวันหยุดนะซึ่งมันก็จะเป็นแบบไอ้ลุงถือขวานนั่นเองที่อยู่ในโลกที่พร้อมจะตกเมื่อไหร่ก็ได้เลยอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปลองเล่นกันดูดีกว่าเป็นโลกเรียบใช่ไหมแล้วก็ custom ไปตรงบล็อกเนี่ยจะให้มีแค่อย่างเดียวไปเลยนั่นคือ Big Deep Leap นั่นเองไหนดูซิได้หรือเปล่านี่ไงมีแค่บล็อกเดียวเลยนะก็ถ้าตกไปก็คือแบบตกเลยอะลองสร้างดูดีกว่าไหนดูซิจะได้หรือเปล่านี่เป็นไงขออนุญาตลองนะครับฟืบเวลาที่เราเดินไปเนี่ยมันก็จะแบบเหี่ยวลงแบบนี้เลยแล้วก็ตกได้เลยฮะโอ้โหน่ากลัวจะจัดถึงเวลาทดสอบกันแล้วว่าถ้าแบบไอ้พวกลุงพวกนั้นเนี่ยมันไล่เราใช่ไหมมันจะหยุดหรือเปล่าแต่คุณผู้ชมมันน่าจะแบบเดาไว้ได้แล้วแหละอันไหนดูซิเดี๋ยวจะวางบล็อกนิดนึงนะฮะเอาไว้ตรงนี้แล้วก็ลุงอะไรบ้างดีวะเนี่ยไอ้นี่ดีกว่าวีดีซิเตอร์ที่จะถือขวานนะฮะเอาละวางไว้ประมาณสี่ตัวแล้วก็มาดิครับไหนลองไล่ล่ากันหน่อยเอ้ยคุณผู้ชมมาถึงก็ตกกันเลยเหรอเดี๋ยวนะโอ้โหยังไม่ทันอะไรเลยตกกันแล้วฮะเกินไปหรือเปล่า มันจะไม่หยุดไล่นะแต่ว่ามันตกไงอ่ะเดี๋ยวเราเสกเยอะๆเลยปึ๊บไหนดูซิมันจะรอดหรือเปล่าโอ้โหเดี๋ยวนะยังไม่ทันอะไรเลยตกกันหมดแล้วอะอะไรวะน่ะมันยังไม่มีเป้าหมายในการล่าใช่ไหมได้เลยได้เลยมาแน่จริงก็ตามมาดิตกหรือเปล่าเฮ้ยตัวนี้ยังรอดอยู่ว่ะแล้วยังไงล่ะครับถ้าเราหักแบบมุมเลี้ยวหลบเนี่ยเดี๋ยวมันก็ตกเองแหละใช่ไหมมาดิมาดิเรียบร้อยฮะตกไปแล้วขนาดเรายังเกือบตกเลยแล้วพวกนี้ล่ะสวัสดีครับแน่จริงก็ตามมาเฮ้ยโอ้โหตกอย่างรวดเร็วฮะยังไงมันก็จะไล่เราใช่ไหมแต่ว่าถ้ามันไล่เรามาเนี่ยมันก็จะตกตามที่แบบเราวิ่งเอาไว้นะฮะโคตรฮาเลยอ่าแล้วถ้าเป็นแบบไอ้ลุง pillager ล่ะลุงหน้าไม้นะอยากลองเหมือนกันเดี๋ยวเสกไว้ที่เดิมตรงนี้ดีกว่าสักประมาณสี่ตัวเอาล่ะแน่จริงก็ไล่มาดิแล้วก็ตกหรือเปล่าโอ้โหตกไปอีกแล้วเหลืออีกตัวนึงฮะยังรอดอยู่แต่ก็ไม่รอดว่ะโอ้โหยังไงกันครับเนี่ยมันจะตามไม่ทันกันเลยเหรอไหนๆก็ไหนๆแล้วฮะขอดูหน่อยแล้วกันไอ้พวกนี้เนี่ยใช้ชีวิตอยู่ยังไงอ่ะอ้าวยังไม่ทันพูดอะไรเลยตกกันไปหมดแล้วเฮ้ยรีบเกินอ่ะตรงนี้มีน้ำด้วยนะว่าไงลุงลุงยังรอดอยู่หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยไอ้ลุงคนนี้รอดว่ะก็คือแบบเดินชิวๆไม่สนอะไรเลยแล้วกำลังจะไปที่ไหนฮะลุงลุงเข้ามา blacksmith แล้วเปลี่ยนอาชีพซะด้วยโอ้ยฉลาดว่ะลุงอยู่บนนี้อะแล้วยังไงล่ะฮะฉลาดเหรอมันไส้ว่ะขอตบหนึ่งทีแล้วกันนี่ตกไปเลยเฮ้ยล่วงเอาสุดท้ายก็ล่วงเมื่อกี้มันก็ขึ้นมาอยู่นะงงไปหมดเลยฮะส่วนข้าวก็เป็นแบบนี้เหรออะไรวะน่ะน่าจะแบบเพราะมันมีบล็อกเดียวนะฮะก็เลยแบบแปลกไปหมดเลยแล้วก็สำหรับหน้าปกอย่างต่อไปฮะมันก็จะเป็นแบบว่าม็อบใหม่ในเกม Minecraft นั่นเองซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเพนกวินนะครับผมอันไหนดูซิถ้าเพนกวินเพิ่มเข้ามาเนี่ยจะเป็นยังไงฮะซึ่งการที่เราจะเจอเพนกวินเนี่ยเราจะต้องไป biome น้ำแข็งนั่นเอง warp ไปกันเลยดีกว่าเอาล่ะ warp มาแล้วไหนดูซิ biome นี้เนี่ยจะมีหรือเปล่านะเพนกวินเนี่ยฮัลโหลเฮ้ยคุณผู้ชมเจอเพนกวินแล้วอู่กำลังโดดเลยอะน่ารักจัดนะครับสวัสดีครับว่ายังไงสามารถต่อยได้หรือเปล่าปุ๊บนี่เอ้ยต่อยได้ด้วยนะครับเฮ้ยคุณผู้ชมดูดิน่ารักจัดเลยโอ้โหดามลงไปแล้วฮะอันไหนดูซิข้างใต้มีอีกหรือเปล่าโอ้โหเยอะจัดอะไรวะน่ะมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอพอเราว่ายกับเพนกวินเนี่ยแล้วได้ความเร็วด้วยฮะโอ้โห ว่ายอย่างเร็วเลยว่าไงเพนกวินทำไมอยู่กันเยอะจังวะโอ้โหเอาเดี๋ยวขึ้นมาก่อนดีกว่าเอ้ยจะตายแล้วเพนกวินอยู่กับเราเพียบเลยครับซึ่งน่าเสียดายที่แบบไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันแพ้ม็อบโหวตไปนะก็ถือว่าเป็นสัตว์โลกน่ารักดีเหมือนกันแต่ว่าความเป็นจริงแล้วนะฮะอันนี้เนี่ยมันคือ resource pack นั่นเองเปลี่ยนจากโลมาเนี่ยเป็นเพนกวินนะครับผมแต่ว่ามันก็จะมีแบบอีก datapack หนึ่งเหมือนกันจะเป็นไข่เพนกวินนะไหนลองเสกดูซิอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเพนกวินที่แบบเพนกวินเลยอ่ะสวัสดีครับเฮ้ยคุณผู้ชมดูขามันเดินดิตอกแตกตอกแตกอ่ะอุ้ยน่ารักจัดเอาล่ะดูอีกตัวหนึ่งฮะนี่ต่อยได้หรือเปล่าเอ้ยอันนี้ต่อยไม่ได้ว่ะเอ้ยได้อยู่ไว้ยังไงทำอะไรได้หรือเปล่าเออเหมือนว่าแบบถ้าเราให้แซลมอนมันเนี่ยมันสามารถผสมพันธุ์ได้นะหรือต้องโยนไปวะอ่ะอ๋อนี่ไงได้อยู่นี่โยนเข้าไปหัวใจขึ้นแล้วนะเอ้าเดินแยกกันเฉยเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิโยนไปครับปุ๊บจะให้มันผสมพันธุ์น่ะเอ้ยนี่ไงตัวจิ๋วมาแล้วโอ้โหน่ารักจัดนะครับสัตว์โลกน่ารักแบบนี้เนี่ยมันจะไม่ถูกเพิ่มมาได้ยังไงวะขอให้เพิ่มมาทีหลังแล้วกันเออว่ะเดี๋ยวนะขอดูตัวลงน้ำหน่อยเป็นยังไงบ้างฟืบนี่มันก็จะเป็นท่าว่ายแบบนี้เลยอุ้ยดูตีมันถีบดิน่ารักจัดอะแล้วไว้ไล่กินแซลมอนเหรอโอ้โหน่าสงสารแย่เลยแล้วก็สำหรับอย่างต่อไป มันก็จะเป็นแบบม็อบที่ชนะการโหวตครั้งนี้นั่นเองฮะนั่นคืออามาดิโลนั่นเองครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ได้อยู่ในเกมใช่ไหมแต่ว่าเราสามารถเสกมาได้ฮะซึ่งอันที่เราเจอเนี่ยเราต้องไป biome อ่ะ savanna นะว้ามาแล้วเอ้ยเดี๋ยวทำไม savanna มีแค่นี้วะเนี่ยโคตรเล็กเลยแต่ไม่เป็นไรมันก็ยังเสกได้อยู่ดีครับนี่อามาดิโลใช่ไหมซึ่งอ่ะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยฮะอยู่ในแบบว่าเกราะของมันหรือเปล่าถ้าเราต่อยไปล่ะเฮ้ยเฉอขออนุญาตต่อยนะครับเอ้ยมันไม่ทำร้ายเราเลยเหรอถ้าเราต่อยไปเนี่ยเราจะได้อะไรจากมันหรือเปล่าเห็นว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะ drop ของที่แบบเอาไป craft เกราะน้องหมาได้นะโอ้ยถึกจังวะขอดาบเลยแล้วกันมานี่ขอไป craft เกราะหมาหน่อยเร็วฆ่ามันครับตายมั่งมะเนี่ยเฮ้ยเฉออ้าวไม่ drop เหรอเดี๋ยวลองฆ่าเพิ่มก่อนมาดิครับอามาดิโลเหรอขอโล่หน่อยได้ไหมเอ้ยนี่ไงเป็นเกราะของมันนะฮะขออนุญาตลองเลยครับแบบนี้ครับผมเราก็จะได้เป็นเกราะน้องหมาแล้วยังไงต่อเราจะต้องมีน้องหมาเป็นของตัวเองฮะทำให้มันเชื่องโอเคลองแป๊บนึงน้องหมาใช่ไหมฟืบกระดูกกระดูกโอเคเรียบร้อยแล้วก็ทีนี้เนี่ยคลิกขวาไปเลยหรือเปล่าอ๋อคือ datapack นี้เนี่ยมันยังไม่เห็นตอนใส่ก่อนนะแต่แค่แบบพอโยนเข้าไปเนี่ยเลือดมันจะเยอะขึ้นนะเอาล่ะเรา test กันดูดีกว่าใช้ดาบ netherite เนี่ยตบไปเลยเองจะตายหรือเปล่าอ้าวสองทีนะฮะแต่ว่าเลือดมันก็น่าจะเพิ่มแหละใช่ไหมตามหลักการเนี่ยไปไหนจ้าไปไหนจ้านี่จริงๆมันก็ดูน่ารักดีเหมือนกันนะฮะอามาดิโลเนี่ยยังไงมันก็ชนะโหวตแล้วอะแล้วก็ต้องยอมรับมันนะครับผมให้มันเข้ามาในเกมนั่นเองเอ้ยมันโหดได้ด้วยเฮ้ยแจ๋วอะแล้วก็สำหรับอย่างสุดท้ายเลยเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูคลิปตามหน้าปกกันเลยดีกว่าครับผมจัดไปซึ่งคลิปนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่า Minecraft Sticky Meme สตีฟแบบสมจริงนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะฮะเดินมาแบบนี้โอ้โหนี่ไงตีนแบบสมจริงเลยโคตรชัดฮะแล้วยังไงต่อเดินมาที่หลุมแบบนี้อุ้ยดูดิน่ากลัวจังวะจะโดดไปเลยเหรอเรียบร้อยโอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับลิงก์เครดิตคลิปเนี่ยก็อยู่ใต้คลิปเลยสามารถกดไปดูได้เลยฮะสำหรับคลิปนี้คงเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ